เราถ่ายตรงนี้นะเราถ่ายตรงนี้
โอ้โหยูซีนี่
นี่คือโค้ดของเรา
นี่คือโค้ดนะฮะ
ถุย
นี่ไม่โค้ชเป็นคนเล่นเป็นคนเล่น
นี่ไงไอเจไอเจสันน่ะมันใช้
ใครวะ
เลื่อยไฟฟ้า เลื่อยไฟฟ้าแงะต่อไม้โคตรโหด
ตัดต้นไม้
เนี่ยใส่ไม้เอาไฟล่ำออกมา
ครั้งที่แล้วทำไททันหกสิบเมตร เอาเลื่อยเอาเลื่อยซอย โหดขิง
ผมผมเป็นโค้ชครับ
เรามาดูโปรกันนะฮะ
โปเหี้ยอะไร
ดูดูดู
โปนิ้ว โปนิ้ว
เชี่ยมือสั่น
โปเตโต้
อ่า
Ready
นี่นี่นี่
go ทัชเองนะจ๊ะ
โอ้กูตึมเลย
ดีใจว่าได้กูก็ดีใจชิบหายแล้ว
ไม่รู้จะโอเค
ถ้าเราเล่น มันจะไม่ถึง พันสองมันจะถึงแค่สองร้อย
เป็นสี่คนอ่ะ
คนละช่องกันแล้วนะ
ยังพลาดแล้วที่อยู่ข้างใน
โนมิ
สี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้โห
โอ้ลีลาการกด
ไม่ธรรมดาจริง คอมโบสองพันนะครับไม่เคยเจอเพลงอะไรแบบนี้มาก่อน
ถุยมึงอย่า
มีอะไรกันนี่
เขาจะหลุดหรือไม่
ชีวิตของเขาแขวนอยู่บนสองหมื่นกว่า เขาจะล้มสถิติได้หรือไม่
จะไปถึงสถิติโลกหรือเปล่า
ผมอยู่วันนี้แล้ว เดี๋ยวพี่เบสพรุ่งนี้กี่โมง
ฮะ
ที่จะไปนู่น
อ๋อช่วงบ่ายครับบอกเลยตอนนี้ช่วงเช้าพี่ต้องเข้าไปฟังสัมมนา การฝึกงานของพี่ปีสี่ ตั้งแปดโมงเนี่ย
เสียงปรบมือนี่ฮือมากครับ
เฮ้ยกดให้หน่อย
โอ้เสียเลยอ่ะพี่เบสต้องกดเองดิ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามพันแล้ว
คนมันจะออคอมโบอ่ะ
สองแสนแล้ว
พระเจ้า
No!
หลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้ว
เขาหลุดไปแล้วครับแค่ช่วงตัวเท่านั้นเอง
เอ
หลุดได้ยัง้ไง
ยถ่ายสกอร์ก่อน
โอ้โห
แล้วก็
เฟซบุ๊กมาก็หลุดเลย
No เฟซบุ๊กหลุดเหรอ
เฟซบุ๊กมา
ถ่ายสกอร์ให้หน่อย
อู้
ก็ครับ
เขาขาดจากระดับโลกแค่หมื่น
ดูสถิติโลก สถิติโลกครับ
ถ้าเขาไม่หลุดช่วงนั้นนะเขาจะได้มาประมาณสองสามหมื่นเลยทีเดียว
โอละแม่
คนไทยเราไม่แพ้เกาหลีเช่นกัน